Lecturer Watch EP นี้นะครับ ผมได้รับเชิญ ไปบรรยายให้กับนักศึกษาหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบก ชุดที่ 69 ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติสูงยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าหลักสูตรนี้นะครับ เป็นหลักสูตรสูงสุดของกองทัพบกละ นักศึกษาที่เข้าอบรมเนี่ย ก็คือนายทหารระดับสูงที่ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหน่วยระดับกรม ผู้อำนวยการกองและเสนาธิการ เรียกได้ว่ามียศไม่ต่ำกว่าพันเอกหรือพันเอกพิเศษขึ้นไปเลย ซึ่งพวกเขาก็จะกลายเป็นผู้นำสำคัญของกองทัพที่จะปกป้องรักษาความมั่นคงของประเทศเราครับ นักศึกษาในหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2567 นั้นมีจำนวน 138 นายครับ ประกอบด้วยนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบก ชั้นยศพันเอกและพันเอกพิเศษจำนวน 104 นาย ข้าราชการสัญญาบัตรนายทหารนายตำรวจสัญญาบัตรที่สังกัดนอกกองทัพบกจำนวน 15 นาย ข้าราชการพลเรือนสังกัดนอกกระทรวงกลาโหม ระดับ C8 ขึ้นไปจำนวน 4 คน และพนักงานรัฐวิสาหกิจและนักธุรกิจเอกชนจำนวน 15 คน ผมได้รับเชิญไปบรรยายในวิชาการบริหารความขัดแย้งนะครับ ก็ได้ตั้งใจที่จะออกแบบวิธีการบรรยายที่ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงในวันนี้นะครับทำอย่างไรจะให้ครอบคลุมทุกมิตินอกเหนือไปจากมุมมองของการทหารเฉยๆ ซึ่งความจริงแล้วผมก็สารภาพกับนักศึกษาทุกคนนะครับว่าผมอยากมาเรียนมากกว่าอยากมาพูด เพราะในมุมผมเนี่ย
ขออนุญาตพี่ๆนั่งประจำที่
เหมือนเป็น นักรัฐศาสตร์สายดาร์ก
เข้าสู่การเรียนแล้วครับ เรียนท่านวิทยากร อาจารย์ประจำวิชา และเพื่อนๆนักศึกษาหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 69 ทุกท่านกระผมพันเอกทรงศักดิ์สิงห์ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองข่าวกองทัพภาคที่ 2 นักศึกษาหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 69 ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรผู้บรรยายในวิชาการบริหารความขัดแย้ง ซึ่งพวกเราได้รับเกียรติและโอกาสอย่างสูงจากท่านวิทยากรผู้ทรงด้วยความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญมากด้วยประสบการณ์ในเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้สำหรับประวัติพอสังเกตของท่านดังนี้ ประวัติการศึกษา ปริญญาเอกผู้ได้รับคะแนนสูงสุด สาขาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรม คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ปรเมศวร์ กุมารบุญครับ
ครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ ชัดนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็เพิ่มเสียงด้วยนะครับ รู้สึกข้างหลังยังมาที่ขี้ขโมย ปล้น ฆ่าข่มขืน ผู้อื่นจึงได้กลายเป็นมหาอำนาจของโลกก็เป็นได้ วันนี้นะครับก็เลยจะมาชวนพวกเราคุยเรื่องสาย dark นะครับ ความขัดแย้งจากระดับโลกก่อนนะครับ สงครามการเมืองแล้วค่อยมาในระดับประเทศแล้วก็มิติ
ที่ผมแนะนำกับทุกคนว่าผมเป็นนักรัฐศาสตร์สาย dark นั้นก็เพราะว่าเป็นผู้สำเร็จ การศึกษาทางด้านอาชญาวิทยาและงานยุติธรรม ซึ่งหลักสูตรเนี้ยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในคณะรัฐศาสตร์ ผมก็เลยเปิดตัวบอกทุกท่านว่านะครับ จริงๆแล้วเบื้องหลังของโลกของเราอาจจะมีกลุ่มคนที่เป็นนายทุนใหญ่ปกครองอยู่ก็ได้ และพวกเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้โลกสงบสุข สงครามความขัดแย้งต่างๆทำให้พวกเขามั่งคั่ง และสงครามช่วยก่อหนี้ก็ทำให้กลุ่มนายทุนนักการเงินมั่งคั่ง แน่นอนครับในมุมที่ผมเป็นพลเรือนแล้วก็สนใจด้านมืดของ การสงครามการเมืองโลกก็เลยเตรียมสไลด์บรรยายแบบเกือบ 400 หน้าในเวลา 4 ชั่วโมง ให้ครอบคลุมความขัดแย้งในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม สงครามไซเบอร์ สงครามไฮบริด การก่อการร้ายไซเบอร์ นักรบรับจ้างไซเบอร์ อาชญากรรมการเงิน อาชญากรการเมือง ตลอดจนรูปแบบโมเดลในการวินิจฉัยและการ เจรจาต่อรอง และก็โมเดล ในการบริหารความขัดแย้ง และบางท่านก็ชอบมากที่ผมหยิบยื่นให้รู้จักทฤษฎีเกม ในการที่จะนำมาวิเคราะห์พฤติกรรม ของคนที่เรากำลังเจรจาต่อรอง ก็ได้มีส่วนเล็กๆน้อยๆในการให้ความรู้ไม่มากก็น้อย ให้กับนายทหารที่จะกลายมาเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศเราในการปกป้องพวกเราและประเทศของเราให้มั่นคงยั่งยืนต่อไป
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย